นะครับเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลเนี่ย ก็อยากให้นักท่องเที่ยวนะครับที่ไปเที่ยวเกาะสีชังนะครับของจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ อยากจะให้แวะไป ชมธรรมชาติสร้างสรรค์ ไว้ให้พวกเราเนี่ยไปยลโฉมและสัมผัสนะครับ บางครั้งนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าที่เนี่ยมีสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับรอให้เราไป เช็คอินนะครับ หนึ่งที่นะครับก็คือไปเคาะหินระฆัง อยู่ในเขตพระจุฑาทุตราชฐานนะครับก็ เคาะให้ดังกังวานเลยนะครับ ดังไปทั่วจังหวัดชลบุรีเลย เมื่อเราไปเคาะหินระฆังแล้วนะครับก็อยากจะให้ไปชมต้นเลียบประวิชนะครับต้นไม้โบราณอายุกว่า100 ปีนะครับ ก็อยู่ด้านหลังของสนามฟุตบอลนะครับเข้าไปด้านหลังก็ผ่าน ศิลาจารึกในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ สอบถามคนท้องถิ่นได้เลยนะครับก็จะเห็น ต้นเลียบประวิชนะครับต้นเลียบไฟนะครับอยากให้นักท่องเที่ยว ไปยลโฉมและสัมผัสนะครับ เป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่นะครับของเกาะสีชังนะครับภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลก็ขอนำเสนอ2ที่นะครับหินระฆังและต้นเลียบประวิชนะครับ ต้นเลียบประวิชนะครับหรือเลียบไฟเนี่ยหามุมถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยระบบการแพทย์เนี่ยยังไม่เจริญนะครับหรือพัฒนาเหมือนปัจจุบันชาวต่างชาติถ้าเจ็บป่วยหรือสุขภาพไม่ดีเนี่ยหรือว่าจำเจอยู่ที่ใดนานๆแพทย์เนี่ยมักจะแนะนำให้ผู้ป่วยเดินทางไปยังที่อื่นนะฮะเพื่อพักผ่อน และเชื่อว่าการสูดอากาศที่เหมาะสมแก่สุขภาพเนี่ยช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับเขาเลยเรียกว่าไปตากอากาศนะครับ ก็มาปรากฏเป็นครั้งแรกในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ นะครับการเดินทางไปเที่ยวเกาะสีชังเนี่ย เดินทางโดยทางเรือนะครับถ้านั่งเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยใช้เวลาประมาณ15นาทีนะครับ ถ้าเรือโดยสารทั่วไปเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ45นาทีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับขอนำเสนอตอน ต้นเลียบประวิชต้นไม้คุ้มครอง รุกขมรดกของแผ่นดินรุ่นที่3อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี เกาะสีชังเป็นเกาะที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เกาะหนึ่งของประเทศไทย เนื่องจากเคยเป็นสถานที่เสด็จประพาสและเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ถึง3พระองค์ ได้แก่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ประสูติพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็คือเจ้าฟ้า จุฑาทุตนะครับและได้สร้างพระจุฑาทุตราชฐานณเกาะแห่งนี้นะครับ ซึ่งทำให้เกาะสีชังเนี่ยเป็นเพียงเกาะเดียวในประเทศไทยที่มีพระราชวังหรือเขตพระราชฐานตั้งอยู่ นอกจากมีพระราชวังเป็นหลักฐานโบราณสำคัญทางประวัติศาสตร์ เกาะสีชังก็ยังมีต้นไม้ใหญ่นะเป็นต้นเลียบนะฮะมีลักษณะเนี่ยสองต้นมาไขว้รวมกัน กลายเป็นต้นเดียวกัน เขาเรียกว่าต้นเลียบไขว้นะครับ โดยต้นไม้ใหญ่ต้นเนี้ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามว่า ต้นเลียบประวิชนะครับซึ่งได้ชื่อตามพระนามของหม่อมเจ้าประวิตรในพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมขุนราชสีหวิกรม และในปีพ.ศ. 2562 ต้นเลียบประวิชคู่นี้ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นต้นไม้คุ้มครอง รุกขมรดกของแผ่นดินรุ่นที่3นะครับ นะครับแหล่งท่องเที่ยวของเกาะสีชังเนี่ย ก็มีหลายที่นะฮะ ก็จะมีช่องเขาขาด หาดถ้ำพัง พระจุฑาทุตราชขานนะครับ สะพานอัสดาง ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ นะครับและอีกหลายๆที่นะครับ วันนี้เราก็จะพาไปชมต้นเลียบไฟนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังของสนามฟุตบอลนะครับ ใกล้ๆกับ ศิลาจารึกในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับสอบถาม คนท้องถิ่นได้เลยนะครับ รุกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมี
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com